ครับผมสวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่สิบเก้านะ เดือนสิงหาคมนะ วันนี้จะพามาดูต้นไม้บนคันนาแล้วก็บนโคกนะครับผม ซึ่งอยู่ที่ โนนสมบูรณ์เสริงสางนะครับผม ต้นนี้จะเป็นต้นมะขามเทศนะ ส่วนต้นนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร อยู่คู่กับต้นแดงนะ อันนี้ก็จะเป็นยางนานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นยางนา อันนี้จะเป็นต้นประดู่นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นประดู่นะฮะ ทางด้านซ้ายมือนี่ก็ ยางนากับอะโวคาโดนะฮะ นี่ก็จะเป็นยางนานะฮะ ไปประดู่ นี่ก็ยางนานะครับผม อันนี้จะเป็นต้นมะฮอกกานีนะฮะ จะเป็นยางนานะครับผม นี่ก็ยางนานะนี่อยู่บนคันนานะครับ ส่วนต้นใหญ่นี้ ปลูกพร้อมกันนะอายุสองปี ต้นกระถินเทพานะ สูงใหญ่แล้วก็โตไวมาก อันนี้กล้วยต้นกล้วยฮะ ก็จะคู่กับ กระถินเทพาฮะต้นนี้ ด้านขวานี่ก็จะเป็นยางนาฮะ จะปลูกก็ จะถี่นิดนึงฮะ อันนี้น่าจะเป็นกัลปะพฤกษ์คู่กับยางนาฮะแล้วก็มีต้นพะยูง ต้นพะยูงก็ต้นโอเคแล้ว แต่ต้นไม่ตรงฮะก็ปล่อยเข้าไปตามนี้ ด้านซ้ายมือนี่คือต้นตะเคียนนะครับผม นี่ก็ยางนานะฮะ ต้นนี้ก็ต้นยางนานะ ก็ถ้ามีกวางก็จะห่มกวางไว้ ต้นนี้ก็ยางนานะครับผม ก็จะเป็นประดูนะ นี่จะเป็นต้นว่า นี่จะเป็นยางนาเป็นประดูนะฮะ นี่จะย้อนแสงนิดนึงฮะ อันนี้คือต้นกระบากครับผม ส่วนต้นนี้เป็นต้นประดู่ แล้วก็ต้นมะค่าฮะอยู่ใกล้กัน อันนี้ก็จะเป็นต้นพะยอม คือต้นไม้เนี่ยอายุสองปีหมดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นยางนากับประดู่ อันนี้ก็จะเป็นยางนานะคู่กับกล้วย ตะเคียนต้นนี้คือต้นตะเคียน อันนี้ก็ยางนานะ ส่วนต้นนี้ สูงแล้วครับต้นประดูประดูปลานะ นี่ก็จะเป็นมะพร้าว นี่ก็จะเป็นยางนานะ อ่านี่เราจะก้าวสู่ต้นไม้บนโคกแล้วนะครับผม ต้นแรกที่เราเจอนี่คือต้นยางนา แล้วก็ต้นต้นนี้คือต้นประดูนะ ประดูป่า ไปคือต้นตะเคียน นี่คือต้นยางนานะฮะ อ่าโทษครับต้นประดูครับผม อันนี้จะเป็นต้นสักนะฮะ ต้นสัก ดูความสูงครับ ต้นสักฮะ คู่กับต้นว่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นยางนา ส่วนต้นใหญ่นี่คือต้นพยุงฮะพยุงโตไวมาก พยุง นู่นยางนานะ ต้นนี้จะเป็นต้นแดงฮะแต่ว่าผมเสียดายมากเลยครับ ไม่รู้มันตายเพราะสาเหตุอะไรไม่ทราบ ส่วนต้นนี้จะเป็นต้น ประดู่ป่า สองต้นเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นต้นว่า อันนี้ก็จะเป็นสะเดา สะเดานี่ขึ้นเองหมดทุกต้นฮะไม่มีคำว่าปลูก ก็จะเป็นยางนานะฮะ ส่วนต้นใหญ่นุ่นคือต้นกระถินเทพา อันนี้คือต้นคอลัน ส่วนนี้คือต้นประดู่ป่านะฮะ ต่อจากประดู่ป่าก็จะเป็น ต้นฝรั่งขี้นก ขึ้นเองฮะก็เลยปล่อยไว้ อ่ามาเดินต่อไป พยุงคู่กับสะเดานะฮะ อันนี้จะเป็นต้นพยอม วันนี้น่าจะเป็นต้นกระท้อน อันนี้คือต้นประดู่ฮะประดู่ นี่คือพยอมนะ นี่คือต้นยางนา นี่คือยางนาฮะ นี่คือยางนาต้นเล็กอันนี้คือต้น ต้นไผ่หวานฮะ ไม่ได้สางกอมันก็จะขึ้นสเปะสปะมีอยู่สามกอ ยางนานี่คือต้นสะเดา ไอ้ต้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันต้นกระชายหรือเปล่านะ อันนี้คือต้นยางนานะ นี่ก็คือสะเดา อันนี้คือต้นพยอม ปลูกทีฮะตอนนี้ ประมาณสักเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบ กระท้อน ด้านนี้จะเป็นว่าประดู่ป่านะ อันนี้จะเป็นยางนานะ ยางนาเนี่ยได้ลาดเชื้อเห็ดละโงกไปอยู่แค่บนโคกนี่ลาดไปอยู่ประมาณสี่ต้นเอง อันนี้จะเป็นต้นแดงนะฮะ ที่ผมเอาผักหวานมาปลูกไว้ที่โคนเขาด้วย นี่ก็จะเป็นต้นแดง นี่ให้ดูต้นผักหวานนะ นี่ครับ นี่ก็ผักหวานนะ ผักหวานเช่นกัน อันนี้จะเป็นต้น ต้นนี้จะเป็นต้นลังฮะ ต้นลัง ต่อด้วยยางนา อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นขานะ นี่ก็กระถินเทพาคู่กับกระท้อนนะ ส่วน ดงนี้ฮะ จะเป็นสะเดาหมดเลยฮะ ประมาณเกือบสามสิบต้นฮะ ขึ้นเองหมดครับผม บางต้นก็สวยฮะ บางต้นก็ตามสภาพฮะ โตไวมากนะสะเดาเนี่ย ต้นยางนา ต้นสัก ต้นสักนี่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นประดู่ป่านะฮะ เอายางนานะ ยางนา อันนี้เป็นว่านะ เห็นนั้นจะเป็นทุ่งนาปีฮะ ส่วนผมจะเอา ตัวกระเจียวฮะ มาลงไว้อยู่ประมาณสักสิบกว่ากอ นี่คือต้นกระเจียวฮะ อันนี้คือต้นพยอม เนี่ย อันนี้คือต้นกระเจียวอะ กระเจียว นี่ก็กระเจียวนะครับ กระเจียว กระเจียวฮะ กระเจียว ยางนา กระเจียว อันนี้คือต้นมะค่าแต้ มะค่าแต้ขึ้นเองฮะ ต้นกระเจียว ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นลำไยฮะลำไยนี่ก็ขึ้นเอง นี่จะเป็นประดูป่าฮะประดูป่าก็จะ ไปสู้กับ ต้นยูคาลิปตัสยูคาลิปตัสนี่เขาปลูกไว้นานแล้ว ต้นไม้จะอยู่ใกล้ยูคาลิปตัสจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่ประดูป่านะ นี่คือกระถินเทพา ต้นแดงฮะต้นแดง ยางนา ต้นนี้น่าจะเป็นต้นเอ่อน่าจะเป็นต้นกฤษณานะ ผิดถูกยังไงก็ประทานโทษด้วยนะครับผม จะเป็นสะเดา อันนี้ก็จะเป็นสะเดาทั้งหมดฮะ มะขามอ่ามีต้นมะขามด้วยมะขามเปรี้ยว ส่วนต้นนี้ฮะ ไผ่ซางมนนะฮะ โตช้ามากสองปีแล้ว อาจจะปลูก ติดคนต้นมะพร้าวมากไปอะไรเงี้ย ปีนี้ก็ออกมาหน่อหนึ่ง แทงลำสูงเลย ส่วนต้นใหญ่เนี่ยเป็นไม้เนื้ออ่อนนะผมไม่แน่ใจว่าต้นอะไร หน้าแล้งใบก็จะร่วงหมด อันนี้จะเป็นคลองนะ คลองผักหวาน อันนี้ถ้าหน้าแล้งนี่ถ้าแล้งจัดๆนี่ แห้งเหมือนกันนะ นี่เป็นกระเจียวนะกระเจียว ยางนา อันนี้เป็นต้นพะยูงนะ โคกนี้ที่ว่าเป็นสะเดาทั้งหมด ต้นยางนา นี่คือต้นสะเดาเอ้ยต้นประดู่ป่าฮะประดู่ป่า ต้นนี้ฮะจะเป็นต้นว่าฮะเป็นไม้ดั้งเดิมฮะ ริมคลองนี่จะไม่ค่อยโตเลยต้นไม้ ตามด้วยประดูป่าประดูป่าแล้วก็ยางนาฮะ มาเดินกลับขึ้นไปบนโคกกันใหม่ก็นี้จะเป็น ยางนานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสวนนะ ที่ปลูกไว้ที่ บ้าน บ้านเมียผมนะที่โคราชนะอยู่ ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ช่องซูโม่กับปู่นพก็ ขอนำเสนอต้นไม้ป่าแล้วก็ ที่เราได้ปลูกไว้นะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ตอนนี้ก็ครบสองปีเต็มพอดีนะ ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามรับชมนะ กดกดติดตามช่องซูโม่กับปู่นพให้ด้วยนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณมากๆครับผม